สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Spider-Man นะครับผมเกม Spider-Man นะครับภาคหนึ่งนะครับ หรือเรียกว่า The Amazing Spider-Man 1 นะครับ แบบผมจะสอนแบบรายละเอียดแบบ ละเอียดแบบจิ๊บๆเลยนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ไม่นาน ประมาณ8นาทีฮะผู้เล่นครับผู้เล่นครับ ไม่ถึง8แล้วฮะ ขั้นแรกครับเราต้องไปโหลด APK มาแล้วก็ตัวเกมมันนะครับ เข้าไปที่ Google ครับ พิมพ์ไปว่าครับ พิมพ์ตามผมเลยนะผมจะพิมพ์ช้าๆนะครับ พิมพ์ช้าๆ DOW ดาวนะครับ ดาว LOAD โหลด เกมก็ GAME เกม GME วรรคนะครับ THE D AMAZING The Amazing AZING Amazing SPIDER คือ Spy นะครับ เดอร์แมน วรรคหนึ่ง ค้นหาครับ นี่ฮะพิมพ์ไปอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมี เนี่ยมาครับหน้านี้ครับนี่ฮะเลื่อนลงมาครับนี่อันนี้ฮะเข้าเลยครับ เข้าเลย นะครับผม เดี๋ยวนะครับ เลื่อนลงมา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  คุณจะเห็นสีเขียวๆนะครับดาวน์โหลดครับคลิกเข้าไปฮะ จิ้มเข้าไปเอาไม่ไปอ่ะ มันค้างอีกแล้ว มาแล้วครับ มานะครับอันนี้มีมันจะมีตัวบนกับตัวล่างนะครับ เอา คลิกดาวน์โหลดทำไมวะ กดผิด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  นี่ฮะ มีตัวบนกับตัวล่างครับตัวบนคือ APK ตัวล่างคือ ตัวเกมมันเองนะครับให้เราโหลดอันนี้มานะครับนี่คือตัวเกมครับโหลดมาไฟล์เดียวนะครับ แล้วก็อันนี้ครับมี3ตัวให้โหลดตรงกลางมาครับ ครับ ถ้าโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว โหลดมาเสร็จแล้วเราก็จะไปโหลดแอป แตกไฟล์แบบติดตั้งอะไรอย่างนี้ครับมาครับคือนี้นะครับ นี่นะคุณก็ทำเป็นอยู่นะครับเข้าไปใน Play Store ครับ เข้าไป Play Store แล้วก็พิมพ์ว่า ตัว Z ตัว Z ตัวเดียวนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ไปครับว่า Z นะ Z ค้นหานะครับ Z แล้วก็ค้นหานะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ นี่ฮะอันนี้ฮะ เขียวๆครับแล้วก็เราติดตั้งไปนะครับ แล้วเราก็เปิดขึ้นมานะครับผมเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับนี่นะผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่งบอกดีกว่าเข้าไปที่ดาวน์โหลดครับ นี่ฮะมีครับเราจะได้ตัวนี้ครับเห็นสังเกตนะครับได้ตัวนี้ฮะ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับให้เราคลิกไปครับตัวนี้ฮะ กด มองครับมาครับกด ตัวนี้ก็ได้ฮะตัวนี้ครับ กดนี่ จากนั้นให้เรากดค้างนะครับ กด คัดลอก ถ้าเราไม่วางที่ไอตัวเครื่องนะครับพื้นที่ตัวเครื่องมันก็จะเล่นไม่ได้นะครับที่เราจะติดตั้งไปแล้วก็ตาม แต่ถ้าเราไปลงที่การ์ด SD นะครับเอาไปลงที่การ์ด SD นะครับ ไปวางเนี่ยคัดลอกแล้วไปวางครับมันจะเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเรามาวางที่พื้นที่ของเครื่อง นี้นะครับนี่ฮะเข้าไปที่ Android ครับถ้าเรามาวางก็จะเล่นได้นะครับ ไว้ที่ Android ครับ Data ฮะ กดตรงนี้ฮะนี่ฮะกดไปครับแต่ผมวางไปแล้วนะครับ นะครับวางไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่เราวางลงไปฮะคือตัวนี้ครับ ตัวนี้กับไอ้แค่นี้ฮะนี่ฮะล่างสุดเนี่ย ล่างสุดนี้นะครับ ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นนะครับผมก็ ไปดูจากคลิปจากเขามานี่แหละแล้วเอามาสอนนะครับแบบง่ายๆนะครับของเขาจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็ฟังยากเหมือนกัน แล้วก็ไปที่เหมือนเดิมครับที่เดิมฮะจากนั้นครับให้เราคลิกไปตรงนี้ครับ คลิกไปครับกด Open ข้างบนครับ กดถัดไปถัดไปติดตั้ง นะครับผม นะครับ ติดตั้งเสร็จมันก็จะน่าเล่นได้แล้วนะครับ 100% นะครับผม นะครับไอ้ที่ผมมาสอนนี้ก็เพิ่งเลิกเรียนมาครับแล้วก็สอนเลย นะครับ เดี๋ยวครับรอแป๊บหนึ่งครับผม นะครับเดี๋ยวนะครับกดเสร็จสิ้นอย่าเพิ่งกดเปิดนะครับกดเสร็จสิ้นก่อนนะครับ เสร็จสิ้น จากนั้นเราออกจากโปรแกรมแตกไฟล์เลยนะครับ ออกมาครับ เราจะเห็นตัวเกมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ มาที่ตัวเกมครับนี่ฮะตัวเกมมันครับ นะครับผมยังไม่เข้านะครับ ใหม่ๆต้องเปิดเน็ตนะครับถ้าใหม่ๆครับเปิดเน็ตมันแล้วก็เข้ามานะครับ นะฮะ คุณคอยดูครับว่ามันเล่นได้หรือไม่ได้ฮะ คอยดูเองละกันนะครับ คอยดูครับ มันจะหลุดหรือไม่หลุดครับ หลุดไหมครับอ้าวไม่หลุดครับ เล่นได้ฮะ เล่นได้ครับ เล่นได้ครับ อย่างนี้ครับ เล่นได้ครับผม เล่นได้ครับ เล่นได้ แป๊บนึงครับ เครื่องอื่นก็น่าจะเล่นได้นะครับ เครื่องอื่น ก็เล่นได้นะ เล่นได้ทุกรุ่น อันนี้รุ่นเล็กสุดนะครับ 3.5 S Lava นะครับผม
My name is Peter Parker. I can do chemistry in my sleep.
นี่นะครับโหลด
Being popular, I feel like I'll never.
ข้าม คุณนะ คุณก็ไปโหลดมานะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ เล่นได้แล้วนะครับ เล่นได้แล้วนะครับผม ผมก็จะขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่นะ เป็นนี้ครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้สวัสดีครับ